เหตุการณ์บนเรือดำน้ำนี่ตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ตอนที่มันเอ่อสั่นสะเทือนแรงอีกรอบนะครับ จนหลี่เยว่รุ่ยร้องเสียงดังเลย เจ็บปวดมาก
ใช่ค่ะ จังหวะนั้นกู้จุนก็รีบเข้าไปดูอาการเลยนะ ปรากฏว่าตามลำตัวหรือแขนขาอื่นเนี่ยไม่มีแผลชัดเจน
อืม
แต่แขนขวานี่สิคะที่น่าห่วง เลือดออกไม่หยุดเลย หน้าก็ซีดลงเรื่อยๆด้วย
กู้จุนก็เลยต้องเช็คสติเขาก่อนใช่ไหมครับ ให้ลองพูดชื่ออาหารที่ชอบไปเรื่อย
ใช่ค่ะ เขาก็ยังพอพูดได้นะ แม้จะดูทรมานมากๆก็ตาม เออพอเรือเริ่มนิ่งขึ้น กู้จุนก็ไม่รอช้าค่ะ กัปตันก็ส่งกล่องปฐมพยาบาลมาให้พอดี
ๆ แล้วพอเปิดแผลดูนี่เป็นไงบ้างครับ
โห พอเปิดแขนเสื้อออกดูแผลนี่ เออหนักเลยค่ะ เป็นแผลฉีกขาดแบบรุนแรงเลย ยาวประมาณ สิบ เซนได้ ที่ปลายแขนขวา
ครับ
มันลึกจนเห็นกล้ามเนื้อแล้วก็ เออเห็นกระดูกข้างในเลยค่ะ สีขาวๆนั่นคือกระดูกเรเดียส
โห เห็นกระดูกเลยเหรอครับ แสดงว่าเป็นแผลเปิด กู้จุนเขาวินิจฉัยว่าไงครับ
ก็ประเมินว่าเป็นกระดูกปลายแขนหักแบบเปิดค่ะ ซึ่งแบบนี้ต้องเกิดจากแรงกระแทกที่มันรุนแรงมาก
อืม
ๆ เขาก็บอกว่าเรื่องด่วนที่สุดตอนนี้คือต้องห้ามเลือดก่อน แล้วก็ต้องดามแขนไว้ด้วยค่ะ ป้องกันไม่ให้เสียเลือดเยอะจนช็อกไป
ครับผม แล้วขั้นตอนการห้ามเลือดการดามทำยังไงบ้างครับ ในเรือดำน้ำเนี่ย
กูจุนก็ใช้กรรไกรตัดแขนเสื้อทิ้งไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็เอาผ้าก๊อซพันรอบๆเหนือแผลขึ้นไปหน่อยนึงป้องกันผิวก่อน
ครับ
จากนั้นก็ใช้สายรัดห้ามเลือดที่เรียกว่า tourniquet นะคะ รัดให้แน่นเลย ตอนรัดนี่หลี่เย่หรุ่ยร้องลั่นเลยค่ะ แต่ก็ยังพึมพำชื่ออาหารต่อนะ
โห สุดยอดเลย แล้วเรื่องดามแขนนี่ล่ะครับ ใช้อะไรดาม
ก็นี่แหละค่ะไหวพริบเลย เอาของใกล้ตัว คือกล่องยาสองกล่อง มาประกบทำเป็นเหมือนเฝือกชั่วคราวไปก่อน แล้วก็พันผ้าพันแผลทับอีกที
อ๋อ ใช้กล่องยาแทนเฝือกเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเองหลินเสี่ยวถังก็ถามขึ้นมานะ ว่าทำไมไม่ลองดันกระดูกกลับเข้าที่ไปเลยล่ะ
อืม เป็นคำถามที่คนทั่วไปอาจจะคิดนะ แต่จริง ๆทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ กู้จุนอธิบายชัดเลยว่าเคสที่เป็นกระดูกหักแบบเปิดเนี่ย ห้ามดันกลับเข้าไปเด็ดขาดเพราะมันเสี่ยงมาก
เสี่ยงยังไงครับ
อาจจะไปโดนเส้นประสาทหรือว่าเส้นเลือดแถวนั้นซ้ำอีก แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ เสี่ยงติดเชื้อลึกเข้าไปในกระดูก อันนี้อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เป็นหลักการสำคัญจริง ๆ เอ่อ ตอนนั้นมีใครคนฮะ อุตงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อู่ตงนี่เห็นเลือดแล้วไม่ไหวเลยบอกกลัวเลือดแล้วก็เบือนหน้าหนีหลบไปอยู่อีกมุมเลยค่ะ
น่าเห็นใจนะ บางคนก็กลัวเลือดจริง ๆ พอปฐมพยาบาลเสร็จ กู้จุนทำไงต่อครับ
ก็กำชับเรื่องสำคัญค่ะ คือสายรัดห้ามเลือดที่รัดไว้น่ะ ต้องคอยคลายออกทุกๆ ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ นาที
อ๋อ ต้องคลายด้วย
ค่ะ คลายทีละประมาณ สอง นาที เพื่อให้เลือดมันยังไปเลี้ยงส่วนปลายได้ ป้องกันเนื้อเยื่อตรงนั้นมันตายเพราะขาดเลือดไปนะคะ
เป็นรายละเอียดที่สำคัญมากจริง ๆ หลังจากนั้นอาการหลี่เยว่รุ่ยเป็นไงบ้างครับ
ก็ดูทรงๆนะคะ พอได้สติขึ้นมาหน่อยก็เริ่มถามหาโทรศัพท์มือถือเลย เหมือนเขาคิดว่าอาจจะถ่ายอะไรติดมาได้ตอนเกิดเรื่อง
แล้วเจอไหมครับโทรศัพท์
กู้จุนก็ช่วยหาจนเจอค่ะ ตกอยู่แถวแถวเท้าหลี่เยว่รุ่ยเอง แต่สภาพนี่คือ เอ่อ หน้าจอแตกหมดแล้ว เปิดไม่ติดเลย
แย่เลย
ค่ะ หลินเสี่ยวถังลองเอาไปเปิดดูก็ได้ไม่ได้เหมือนกัน หลี่เยว่รุ่ยนี่ดูผิดหวังมากเลย อุตส่าห์เสี่ยงมา
น่าเสียดายแทนจริง ๆ แล้วพอถึงเวลาต้องคลายสายรัดห้ามเลือดเหรอครับ
กู้จุนก็คลายให้ตามเวลาค่ะ หลี่เยว่รุ่ยก็ร้องออกมาอีกรอบ เจ็บมาก เหงื่อออกเยอะเลย มีคลื่นไส้ด้วย แต่ยังดีนะคะที่ยังไม่ถึงกับอาเจียนหรือว่าช็อกไป
ยังคุมสติได้อยู่
แล้วสถานการณ์ในเรือดำน้ำเป็นไงต่อครับ
ก็เริ่มดีขึ้นค่ะ เริ่มมีแสงสว่างส่องเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ เรือดำน้ำกำลังลอยขึ้นสู่ผิวน้ำแล้ว
อ่า ในที่สุด
ใช่ครับ พอโผล่พ้นน้ำขึ้นมาทุกคนก็เห็นเรือสำราญลำใหญ่อยู่ไม่ไกลเลย ข้างนอกนี่ฟ้าใสทะเลสงบ ทุกคนแบบโล่งอกดีใจกันมากที่รอดมาได้
อู่ตุงนี่เป็นไงบ้างครับตอนนั้น
โอ้โห ปล่อยโฮเลยค่ะ ทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ปนกันไปหมด แต่หลินเสี่ยวถังก็รีบห้ามไว้ กลัวว่าจะเป็นลางไม่ดีอะไรแบบนั้น
แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรือเทียบท่าได้ ใช่ค่ะเทียบท่าเรือสำราญได้ หน่วยกู้ภัยก็มารอรับตัวหลี่เยว่รุ่ยขึ้นเปลไปที่ดาดฟ้าเรือทันทีเลย
กู้จุนก็ยังดูแลอยู่ใช่ไหมครับ
หากกู้จุนก็ยังอยู่ข้างๆ คอยพูดคุยถามตอบกับหลี่เยว่รุ่ยตลอดทางเลย เช็คสติตลอดจนส่งตัวให้ทีมแพทย์บนเรือ
ครับ
แพทย์ที่นั่นก็ขอบคุณกู้จุนใหญ่เลยนะคะ บอกว่าปฐมพยาบาลมาดีมากๆ ถ้าห้ามเลือดไม่ทันเนี่ย อาจจะแย่กว่านี้เยอะเลย
แต่แผลหนักขนาดนั้นบนเรือคงรักษาต่อไม่ได้ ต้องส่งไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องผ่าตัดด่วนที่สุด ก็เลยต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ส่งตัวไปที่มาลดีฟส์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดตอนนั้น อูตงกับหลินเฉียวถังก็ไปด้วย
ก่อนไปนี่ได้ร่ำลากันไหมครับ
ก็ร่ำลากันค่ะ ทั้งอู่ตงแล้วก็หลี่เยว่รุ่ยนี่ขอบคุณกู้จุนแบบซึ้งใจมากๆเลย มีแลกข้อมูลติดต่อกันด้วยนะ สัญญาจะตอบแทนบุญคุณเลี้ยงข้าวเลี้ยงใหญ่เลย
กู้จุนก็ยังอุตส่าห์ติดตลกไปนะ ว่าขอเมนูที่หลี่เยว่รุ่ยท่องตอนเจ็บด้วย
ใช่ค่ะ ส่วนหลินเสี่ยวถังไม่ได้พูดอะไรมาก แค่มองกู้จุนเอ่อด้วยสายตาแปลกๆ ที่มีความหมายบางอย่างก่อนจะเดินตามไปขึ้นหอ
ครับ พอบรรยากาศเริ่มเงียบทุกคนไปหมดแล้ว กู้จุนก็เจอเรื่องประหลาดใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยู่ๆ ก็มีเสียง ติ้งตงดังขึ้นในหัว แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมา
แจ้งว่าอะไรครับ
ระบบแจ้งว่าภารกิจปกติ เสร็จสิ้นภารกิจ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าความชำนาญพิเศษของเขาที่ชื่อหัตถเทวะนะคะ ได้เพิ่มระดับขึ้นด้วย
โอ้โห มี up level ด้วย
ค่ะ แล้วก็มีรางวัลภารกิจให้เป็นยากล่องเล็กๆหนึ่งกล่อง บอกว่าเป็นยาสำหรับเนื้องอกที่ก้านสมอง สามารถยืดอายุไขให้ host ได้ ห้า วัน
ยาเนื้องอกก้านสมอง และเขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรในกระเป๋าเสื้อจริง
ใช่ค่ะ พอล้วงออกมาก็เจอกล่องยาเล็กๆ กล่องนั้นจริง ๆ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ข้อความที่พิมพ์อยู่บนกล่องยานั่นแหละค่ะ
ๆ มันคืออะไรกันแน่ อันนี้ต้องตามต่อแล้วล่ะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป